สวัสดีครับผมกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับกับเอ็คอุบลคนก้นครัวครับผม มื้อนี้มีเมนูเด็ดๆมานำเสนอ สู่พี่สู่น้องครับผมมื้อนี้ วันหยุดว่างๆเข้าครัวคือเก่าครับ ก่อนที่จะไปรับชมเมนูพิเศษนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผมพร้อมแล้วไปเริ่มครับ เมนูมื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ด อู๋ปลาแก้วครับผม ไปตลาดได้ปลาแก้วมา จานหนึ่งครับนี่ สวยๆงามๆสดๆเลยครับ นี่ว่าสิมาอูสู่พี่สู่น้องกินครับผม เครื่องก็บ่หลายครับ ได้ สมุนไพรพื้นบ้านเฮามาครับ ผักชีส้มนางขมครับผมอันนี้ ใส่อูใส่อ่อมแบบแซ่บครับผม ใบแมงลักครับ ผักชีลาว หอมแดง ตะไคร้ ลูกโดดแล้วก็พริกครับผม เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องเอา พริกตะไคร้หอมแดงนี่ไปโขลกกันเด้อครับผมเดี๋ยวเราไป ลงมือกันเลยครับ นี่ครับ หลังจากที่เราได้พริกโขลก เครื่องแกงโขลกแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยครับ ใส่ลงไปเลย เครื่องปรุงก็ใส่เกลือครับ ผงนัวจักหน่อย แล้วก็ น้ำล้างครกครับ น้ำปลา ไป ได้มักใส่น้ำปลาร้าก็ ใส่ได้เด้อครับแต่ว่า ส่วนตัวผม บ่ค่อยถนัดครับก็เลยบ่ใส่ครับ นี่ เราก็ เอาผักที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยครับ ผักพื้นบ้านผักขี้ส้มผักขม ใส่ทุกอย่างลงไปเลยครับ อ๋อ อ๋อ ใส่ลงไป คนเข้ากันครับ นี่จะได้ประมาณนี้แล้วเราไปตั้งไฟเลยครับผม ในหน้าตาประมาณนี้ครับ จัดการจุดไฟ ไฟบ่ต้องแห้งปานใดเด้อครับไฟเบาๆไปประมาณห้าถึงสิบนาทีเดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งกันครับ ว้าว นี่ ผ่านไปห้านาทีแล้วเรามาเบิ่งกันเลยครับ โอ้ พี่น้อง สุดยอดเลยครับ เดือดปัดปัด เป็นตาแซ่บให้ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยครับ สุดยอดอาหารพื้นบ้านบ้านเฮาเลยครับ เป็นเมนูง่ายๆ เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้นครับผม สำหรับเมนูนี้ อู๋ปลา ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม เดี๋ยวเราไปกินข้าวพร้อมกันเลยครับผม